พี่แล้วก็ Oh my god ยองใจฮะ ทุกคนอัลบั้มมาแล้วทุกคนคือแบบ Oh my god Oh my god Oh my god เราจะมาดูนะว่า กล่องเนี้ยจะเป็น ของอะไร อุ้ยน่าจะเป็น Resonance นี่นะ Resonance จริงๆด้วย เป็น Resonance แล้วก็มี ทาง part หนึ่ง อุ้ยเขิน ไม่รู้เขินอะไรแต่ว่ามันเขินแบบเขินมาก เออ คืออันเนี้ยเราสั่งมากับพี่แล้วก็พี่ก็ส่งมาให้นะ
จริงๆอ่ะชอบของ department มากแต่ว่ายังไม่ได้มานั่นแหละ โอ้ยเราจะมาเคาะเรียกน้องโดยองกันนะ โดยองโดยอง โดยอง เจโนแจมแจฮะโดยองโดยองจะรักหนูไหม โอ้ยจะใช้วิธีของวินวินนะ
비닐 뜯는 법 어떻게 하는지 알아?
แกะไม่ออกจริงๆอ่ะ ขอกรีดขอกรีด โอ้ย โอ้ยเจ็บไปทั้งใจ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เออดูกันนี้ อุ้ยสติกเกอร์ เห็นไหม คือน่ารักมากเลย แล้วก็นี่เป็นโป๊ส โห ดูดิโป๊สใหญ่มากอะ หล่อมาก Oh my god ไหนอีกอันนึงอยู่ไหนอะ ไม่อยู่ไหน โอ้ยนี่นะนี่นะ อ้าเห็นดิโดยอง โดยองโดยองรักหนู โอ้ยโฟกัสโฟกัส โฟกัสไม่โฟกัสโดยองรักหนูกับเฮนดี้ โอ้ย ไม่เขินแต่มาเปิดดูบั้ม คือบั้มดีมาก อุ้ยรูปนี้จองอูคือดีมาก เปิดดูแบบเร็วๆหล่อมากทุกคนหล่อมาก โอ้ยโดยองรักหนู ไปต่อค่ะ เราจะมาต่อที่ part โดยองเจฮะโดยองเจฮะ จริงๆก็คือ แบบเราได้ F น้องเลอร์มาแล้ว ถ้าได้น้องเลอร์อีกก็คือ oh my god โดยองเจฮะ เจโนแจม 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 เจโนแจมรักหมามีไหม โอ้ เจโน่แจมต้องรักมามีนะ เจโน่แจมรักมามีนะ หน้าแรกอะหน้าแรกไม่มีอะไร เห็นแล้ว โอ้ยไม่เห็นอุ้ยนี่เป็นน้องจีซอง กับน้องม้าแต่ได้ปกเป็นน้องจีซองนะตั้งไว้ก่อน น้องจีซองเอ้ยเดี๋ยวเรามาดูโป๊สก่อน อุ้ยน้องเต้น คือหล่อกันมากทุกคนจริงๆอ่ะแล้วดูเต้นดิ โอ้ my god หล่อมากน้องจีซอง ครบแล้วหนึ่งหรือเปล่า หู แต่นี้รู้สึกว่าแบบ <gasps> หล่อมาก แต่สั่นไม่ค่อยดีอ่ะเหมือนเนี่ยเหมือนมันหลุดออกมาแล้ว แต่ไม่เป็นไร <gasps> จีซองเราจะไม่พยายามไปแหกมันนะ โอ้ my god น้องเต้น โฟกัสไหม อุ้ย กับยังหยาง น้องเต้นกับยังหยาง นายองนั่นแหละค่ะทุกคน อันสุดท้ายแล้ว เจฮะโดยองเจฮะโดยองเจฮะโดยองเจโนแจมเจโนแจมรักหมามีไหม รักหมามีหน่อยนะ เจโนแจมรักหมามีหน่อยนะ เจโนแจมรักหมามีหน่อยนะ นั่นแหละก็ไม่มีอะไรนะ โอ้ความ ไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น อุ้ยเจโน่ อุ้ยมาร์คหล่อมากมาร์คหล่อมากกับเจโน่ ก็มีแจฮาลูคัส ยังไม่เห็นสติกเกอร์ในนี้เลยอะหรือว่ามันไม่มีนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ย เอาสติกเกอร์ของพัด อันนี้ คือมัน โอ้ยลายเซ็นใครเนาะ ดูใบแรกก่อน คุณเกอร์ คุณเอาไม่ซื้อนุ้ยเนี่ยโฟกัสละคุณเกอร์ กับอีกคน โอ้ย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 แจฮยอนโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหน นี่นะเราได้เป็นน้องเตนกับแจฮะแล้วก็มีเฮนรี่คือแต่รู้สึกว่าใบนี้แบบมันหนากว่าสองใบนี้มากอุ้ยจะได้แจฮะแล้วก็มี ยังอย่างคุณแล้วก็โดยองได้โดยองมาแล้วทุกคน เดี๋ยวมาเปิดในบ้านดู อุ้ยพี่ไทยง คือหล่อมากอ่ะอุ้ยนี่ใจฮะใจฮะ เจโน่ อุ้ย NCT อุ้ย แต่เสียงกระดาษมันแบบไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่เลย อุ้ยทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนมันดีต่อใจมาก มันดีต่อใจมาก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 รู้สึกว่าบั้มหนามากแบบหนามากๆเลยดูดิ สติกเกอร์ บั้มหนามากๆ โอ้ยทุกคน
하나, 둘, 셋. N! 점 C! 점 T! 점
NCT.
Bye 여러분, 감사합니다. Bye.